ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม GuituayZ กับ อะไรเนี่ย เรียกไง บนโต๊ะของผม ก็จานนี้ไม่เกี่ยว เลิกไป อันนี้ก็ คอมผมนะครับ ก็ มาดูนั่น เลเซอร์รู้จำไม่ได้ Windows อะไร นี่ คีย์บอร์ด ก็ ตัวพวกนี้กดไม่ได้นะครับ เนี่ย มันปุ่มพัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โคตรรกเลยห้อง นี่ ก็เมาส์นะครับ มันจะ double click หน่อย พอกดไปครั้งหนึ่งตอนรีวิว ไอตอนเล่นเกมอะไร ก็เปิดเครื่องกันเลย ดู Windows 7 มั้ง 32 บิต เอาง่ายๆ เหมือนห้องแคสเตอร์ทุกคนรกกันหมดทุกคนเลย หรือเปล่า พยายามไม่ให้หน้าจออยู่นิ่งเดี๋ยว คลิปเสีย มา ดูกันเลย อ้าว กาม ก็เปิดแฟลชไว้นะครับ นี่ก็ถุงยาผม นี่ ก็มียาในนี้ มา ขอมาแล้ว เข้ามาก็มีสกายให้ก็ นี่ ทัวร์หน่อย ทีวีจอยักษ์ ซัมซุงนะเนี่ย
ซัมซุงเหรอ
นั่นก็ กระเป๋าผมกับกระเป๋าน้อง มา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ รีวิว
ก็ไม่มีอะไรมา
ขวดน้ำพวกนี้ ในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรกิน อ่ะ เคลียร์ก่อน ก็นี่ครับ แม่ครับ ผมเล่นไม่ได้นะครับ เป็นอะไรไม่รู้ ก็ถ้าเกิดครั้งไหนเล่นได้ก็เดี๋ยวรีวิว
ผมนี่ดูเจอหาแตงโมกันเลยทีเดียว
เฮ้ย อย่าลืมขยับหน้าจอ แหมเปิดมา ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่จะมารีวิวห้อง ก็ยังไม่เปิดหน้า เฉพาะ30 ซับ ก็ ขอลา อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กันด้วยนะครับ ก็ไปละ บ๊ายบายแวบ